สวัสดีค่ะ ลูกค้าวันนี้มาพบกับเจ๊นะคะเจ๊ฟอร์ดพระประแดงนั่นเองนะคะ วันนี้เจ๊บุกมาถึงงานมอเตอร์โชว์เลยนะคะวันนี้เป็นวันแรกนะคะของรอบลูกค้าปกตินะคะ แต่ว่าจะรีบมารีวิวรถคันที่เปิดตัวใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว New นะคะ ตัว New เอ็กซ์ แอล เอส นั่นเองนะคะ ราคานะคะ ค่าตัวของเขาเปิดมาได้สวยมากเลยนะคะคันนี้เป็นตัวเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ราคาแบบไม่แรงเลยนะคะ อยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะคะ ลูกค้าแล้วก็แรงมาและเครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะคะ อยู่ที่สองอยู่ที่ สองจุดศูนย์ นั่นเองนะคะ แล้วก็ยังให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ มาชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ กับสเปคนี้นะคะ คุ้มมากเลยนะคะสำหรับลูกค้ากำลังมองหารถเกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่าให้ในเรื่องของราคาที่คุ้มค่ากับตัวรถมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะของเราที่ปรับเปลี่ยนนะคะ ก็ยังไปเป็นไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้า Daytime Running Light นั่นเองนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ เรายังให้มาตัวนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ ที่ปรับจากตัว เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ปกติแล้วถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล ที จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัวนี้ให้มาเป็นตัวกระจังหน้าที่เป็นแบบว่าสีเทานะคะ อันนี้หล่อมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในเรื่องของตัวรังผึ้งนะคะ เราก็ยังมาให้ขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ มาชมในส่วนของด้านล่างกันบ้างนะคะ ด้านล่างของเรานะคะ เห็นไหม เรายังให้มาในห่วงลากจูงนะคะ ตัวนี้รับน้ำหนักลากจูงได้จริงนะคะ แล้วก็รับน้ำหนักอยู่ที่ตันกว่านั่นเองนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ เสริมในเรื่องของความหล่อนะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ที่เราให้มาเป็นครอบโครเมียมนั่นเองนะคะ ลูกค้ามาชมในส่วนของด้านข้างนะคะ ด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เรายังให้ตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้คิ้วล้อของเราก็ยังมีขนาด สาม นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ ลูกค้า ในส่วนของล้อยางนะคะ ล้อยางของเราก็ให้มาเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นั่นเอง เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ ขนาดหน้ายางจะอยู่ที่นะคะนี่เลยนะคะ สองห้าห้า นะคะ ทับ เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ลูกค้า ในส่วนของแก้มข้างเนาะ แก้มข้างนี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะของเราก็ยังให้มาเป็นโครเมียมอยู่นะคะ ไม่ได้ตัดออกซะหมดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนั่นเองนะคะ เมื่อจับประตูก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนของบันไดข้างนะคะ ของเรานะคะก็ยังให้มากับตัวรถนั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำเนาะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ ลูกค้าภายในนะคะนี่เลยเนาะใครที่รอดู เอ็กซ์ แอล เอส นี่เจ๊เอ๋บุกมาถึงงานมอเตอร์โชว์เลยนะคะ นี่นะคะในเรื่องของตัวภายในนะคะของเราก็เบาะหนังนะคะ มาดูในส่วนของเบาะหนังนะคะเบาะหนังก็ยังเป็นเบาะผ้านั่นเองนะคะ ให้มาเป็นเบาะเบาะผ้าสีดำนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนเป็นเบาะหนังแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวคอนโซลกลางนะคะคอนโซลกลางของเรานะคะ ที่ให้มาในเรื่องของตัวที่วางแก้วนะคะ ขนาดสองแก้วนั่นเอง แล้วก็เกียร์ของเราเป็นเกียร์หก สปีดออโต้นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็หน้าจอนะคะที่เราให้มานะคะ ขนาดที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะคะ หน้าจอในส่วนของหน้าจอเนาะมาพร้อมนี่เลยนะคะ เราให้มานี่ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะที่อยู่ทางด้านล่างเห็นไหมคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ Type C นะคะ ตัวนี้เราให้มาสองช่องเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลหน้า ตัวคอนโซลหน้า ตัวคอนโซลหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ Piano Black เนาะ ตัวนี้จะตัดด้วยสีเทานะคะ สีเทานมนั่นเองนะคะ มาดูใน room ของตัวด้านหลังกันบ้างนะคะ ในส่วนของนี่เลยนะคะ แถวนั่งตอนหลังนะคะ ให้ความกว้างขวางสะดวกสบายสไตล์ของ ฟอร์ด นั่นเองนะคะ ที่เราให้มาเนาะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่านั่งข้างหลังแล้วจะรู้สึกเมื่อยนะคะ ตัวนี้เราทำเบาะมาเอนไปด้านหลังนิดนึงนะคะ เพื่อให้ลูกค้านั่งระยะไกลๆ ไม่รู้สึกเมื่อยล้านะคะ ดูในส่วนของด้านหลังเลยนะคะ พอด้านหลังปุ๊บมาดูตรงท้ายกระบะนะคะ ตัวท้ายกระบะเราก็ยังให้มานี้เลยนะคะ ในเรื่องของตัวกรอบครอบไฟครอบฝาท้ายนั่นเองนะคะ แล้วก็ในเราก็มีช่องนะคะ ตัวนี้นะคะ เราเจาะมาให้แล้วนะคะ ช่องตรงนี้นะคะ เราเจาะมาให้สองรูเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เราเจาะมาให้สองรูนะคะ เพื่อเวลาลูกค้าจะติดตั้งเสริมในเรื่องของตัว roll bar อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องไปเจาะเพิ่มแล้ว เราเจาะมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะของเราก็เป็นไฟท้ายโปรเจคเตอร์นั่นเองนะคะ ตัวไฟท้ายของเราก็เป็นโปรเจคเตอร์เนาะแล้วก็กันชนท้ายนะคะ ของเราก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ เป็นสี two-tone นั่นเองนะคะ
Nice big wheels.
แล้วก็ในเรื่องของฝาท้ายนะคะ ตัวนี้เนาะตัวนี้จะเป็นฝาท้ายนะคะ ที่ยังไม่ได้ผ่อนแรงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ติดตั้งในเรื่องของตัว liner นะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับงานช่างนะคะ ต้องเหมาะสำหรับงานช่างนะคะ ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะคะ งานช่างนะคะผู้ลูกค้าท่านใดที่เป็นผู้รับเหมานะคะ หรือเป็นวิศวกรนะคะ ก็นี่เลยนะคะ เรายังมีเป็นตัวกระบะท้ายเป็นแบบไม้บรรทัดนั่นเองนะคะ พร้อมช่อง พร้อมช่องยึดเจาะสิ่งของนั่นเองนะคะเนาะ และก็เราให้มาด้วยนะคะ นี่เลยนะ กล้องถอยเรายังให้มานะคะ เราไม่ได้ตัดออกนะคะ เรายังให้กล้องถอยมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล เอส นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ จะบอกก่อนว่าคุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าจ่ายมากเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้ยังไม่ได้แต่งนะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะเจ๊เอ๋ก็รีบมารีวิวให้ลูกค้าชมนะคะ ก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่นะอย่าลืมกับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เจ๊เอ๋ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่องเจ๊เอ๋นะคะ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ลูกค้าที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปรีวิวรุ่นอื่นให้ฟังนะคะ วันสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด